ดีครับวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมอยู่กับ SSANGYONG STAVIC นะฮะ เป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ สวยๆ ขาวๆ อวบๆ เลย โอ้ ตัวนี้เป็นเครื่อง ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ตัวล่าสุดเลยนะฮะ ก็ไม่ถึงกับล่าสุดหรอก เป็นโฉมใหม่และเครื่องตัวใหม่และ เครื่องดีเซล ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี เป็นไปได้ไงอ่ะ ผมนึกว่าเครื่องมันเล็กกว่าตัวที่ผมเคยขาย อ๋อใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูบ ตัวที่ผมขายมันไปหกสูบ ไอ้ห้าสูบหรือหกสูบนี่แหละ อ๋อนี่เครื่องตัวใหม่ อ๋อถึงว่าผมดูในสำเนาแล้วมันแค่ สองพัน ซีซี น็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตไม่ขยับ คันนี้รถสวยมากไม่เคยชน เม็ดอาร์คคมๆนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลเสียงจะดังไม่มาก ไอโฟน มันชัดจัด มันก็เลยดัง แต่จริงๆแล้วเสียงแค่ก็เล็กๆน้อยๆเอง เพราะตัวนี้ปี สองพันสิบสาม อ๋อ ตกใจผม รุ่นก่อนๆที่ผมขายไปมันเครื่องไอ้มันเครื่อง สองพันเก้า น็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตไม่ขยับฝาโปร่งเดิมหมด ไม่เคยพ่นสี นะฮะ คันนี้ไม่เคยชนหน้าไม่เคยชนเครื่องดี เครื่องดีไม่มีฮีทอยู่แล้วปีใหม่ ปีสิบสาม นะฮะ แบตเตอรี่ใหม่ นะฮะ แบตเตอรี่ใหม่เลย แบตเตอรี่ใหม่ ใหม่อ่ะ ปีสิบสาม กริบกริบเครื่องกริบกริบสดสดแห้งๆนะครับ เครื่องสมบูรณ์ เครื่องสมบูรณ์ เราขายแบบไม่แพง รถใหญ่ขนาดนี้ปีสิบสามนะ ปีสิบสามนะ เอช วัน นี่คุณโดน สี่ห้าแสน เอ้ผมขาย ผมขาย ตัวนี้เป็นตัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะ เป็นไซส์ใหญ่เลย เป็น SUV ไซส์ใหญ่เลย สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะ ภาษีถูกแน่นอน ภาษีถูกแน่นอน เราขาย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อย่างนี้ดีกว่า ไม่แพง เอาไวนะฮะ ได้ข่าวว่าเอเลี่ยนจะบุกละ นะครับ ก็ปี สองพันสิบสาม เครื่องดีเซล สองพัน สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน สิบเอ็ด ที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ สุดจะสุดสุดสุด สุดเลย นะครับ เราขายเพื่อเลี่ยง เลี่ยงบังคับทำประกันด้วยแหละ ถ้า สามแสน กว่าบังคับทำประกันชั้นสอง ชั้นหนึ่ง ชั้น สองบวก ชั้นหนึ่งบวก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ภายในนี่กริบกริบ ภายในนี่กริบกริบ ภายในกริบกริบ ไม่เท่าไหร่ ไม่สองแสน รถพวกนี้ ไม่เยอะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นรถที่แบบเครื่องดีเซล ทำงานใช้นะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ สะอาดเบาะไฟฟ้าด้วยนะ เบาะไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกล้องหลังมีครบ นะฮะ กล้องหลังมา โอเค กล้องหลังมีครบนะครับ รถใหญ่ สองพัน ซีซี เครื่องตัวใหม่อ่ะ เออ แปลก เออ แปลกมากเลยอ่ะ ผมเพิ่ง ผมเพิ่งนั่นนะเนี่ย ผมเพิ่งดูสำเนา ปกติผมขายแต่ สองพันห้าร้อย เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า มองข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ก็เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งก็จะเป็นเบาะหนัง นะฮะเบาะหนังสะอาดสะอาดเลย นะฮะก็ หน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะฮะหนึ่งสองสิบเอ็ดที่นั่งก็สี่แถวสี่แถวนี่นั่งจุใจเลยใครนั่งไม่เยอะก็เอาเบาะออกได้นะครับเอาเบาะออกได้ คันนี้สวยสวยจริงสดจริงราคาโคตรสวย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสุดยอดเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี โอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะแล้วราคานะ โอ้โห สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่เอาไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับผมบอกเลย ผมบอกเลยตัวนี้นี่เป็นรถบ้านรถครอบครัว ดีๆได้เลยนะฮะไปกันทั้งทั้งบ้านทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านมีคนขึ้นได้หมดสิบเอ็ดที่นั่งสะใจเลยเหมือนรถตู้คันหนึ่งเลยแต่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็เครื่องดีเซลเครื่อง สองพัน ตัวใหม่แล้วประหยัดแน่นอนคันนี้ผมถึงว่าผมสตาร์ทแล้วน้ำมันมันไม่ค่อยยุบเลยเออผมสตาร์ทนั่งเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำเลยเดี๋ยวดูดิน้ำตู้แอร์ไหลเลย น้ำตู้แอร์ไหลเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลูกค้าผ่อนเดือนละ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน กว่า หกพัน ประมาณนี้ฮะ ห้าพัน กว่า หกพัน แล้วแต่ปีที่ลูกค้าเลือกครับ หกพัน ประมาณ หกพัน เลยสองแปดเก้าประมาณ หกพัน นะ ตีถ้า หกพัน หกเดือนหกปี ผ่อนเดือนละ หกพัน หกปี นะฮะ SUV สิบเอ็ด ที่นั่งเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม สะใจเลยราคานี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หกพัน ให้ <coughs> ผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับไม่ต้องดาวครับถามว่าดาวไหมไม่ต้องดาวออกรถจ่าย สามพัน จบเลยระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับไม่ต้องโอนจองครับมาดูรถแล้วมาจ่ายมาจัดเลยไม่จองไม่รับจองนะฮะบอกเลยไม่รับจองราคานี้ไม่รับจองสายไหมแน่นอน ขอบคุณนะครับ